อันนี้คือต้นที่แตกมาใหม่ไม่เน่านะคะ เนี่ยพี่ๆก็ลองดูว่าเน่าไหมนะคะ สวัสดียามเย็นที่สวนผักตะกร้านะคะ วันนี้น้องก้อยจะพาทุกคนไปรู้จักกับวิธีการดูแลต้นหอมแบ่งนะคะ ดูแลต้นหอมแบ่งเลยยังไงให้น้องแตกกอไวๆนะคะโตไวๆสวยๆนะคะ ใครที่ปลูกหอมแบ่งแล้วไม่แตกกอ แตกกอช้ามากๆนะคะ ไปดูวิธีการนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหอมแบ่งเลยอายุประมาณ 1 เดือนของน้องก้อยนะคะ ประมาณ 1 เดือน 5 วันนะคะ น้องเขาก็กำลังเริ่มโตค่ะ วิธีการนะคะที่น้องก้อยใช้นะคะ ก็คือพี่ๆเห็นตรงนี้ไหมคะ เขาจะมีใบสีน้ำตาลแล้วก็จะมีใบที่แก่ๆนะคะ ปกคลุมเขาอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการที่ทำให้น้องหอมแบ่งของเรานะคะ แตกกอไวก็คือเราต้องช่วยเขาลอกกาบใบออกนะคะ นี่ เราก็จะช่วยลอกแบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็ดู นะคะ มีหญ้าเราก็ช่วยถอนด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะเดี๋ยวน้องก็จะให้ดูตรงนี้พี่ๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ นี่เห็นไหม นี่นะคะกาบใบของเขาเนี่ยเราก็ช่วยลอกออกนะคะ จะทำให้น้องแตกกอได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ เวลามีหญ้าเราก็ช่วยถอนด้วยนะคะนี่ เนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยคือจริงๆมันเป็นต้นเดียวกันนะคะ จริงๆเขาเป็นต้นเดียวกันเนี่ยเดี๋ยว อันนี้คือจริงๆเป็นต้นเดียวกันนะ เห็นไหมแต่ว่าตอนนี้เขากำลังจะแตกต้นเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือต้นที่แตกมาใหม่ นี่ถ้าเราช่วยเขาลอกแบบเนี้ยเขาก็จะแตกได้ไวขึ้นนะคะ เห็นไหมเป็น2ต้นแล้วค่ะ ตอนแรกก็ยังเป็นต้นเดียวอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ เป็น2ต้นแล้วนะคะ เป็น3ต้นสิไม่ใช่2นะคะ นี่ที่น้องก้อยลอกไปเมื่อกี้ เขาได้มา3ต้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเทคนิคนะ ถ้าพี่ๆอยากให้ต้นหอมของเรานะคะ ต้นหอมของพี่ๆแตกกอไวนะคะ วิธีนี้เอาไปใช้ได้เลยค่ะ วิธีการช่วยลอกกาบใบนั่นเองนะคะ พอเราลอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หอมแบ่งแบบใบแบบนี้มานะคะ ซึ่งพี่ๆสามารถเอาไปไว้รับประทานอาหารได้เลยนะคะ เอาไปไว้ทำอาหารได้เลยนะคะ การที่เราช่วยลอกเขานะคะ ก็จะทำให้เขาแตกกอได้ไวขึ้นค่ะ ถ้าปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาตินะคะ เขาก็จะแตกช้ากว่านี้นะคะ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนที่ต้องการความเร็วรีบเร่งนะคะ อยากให้แตกกอไวๆอยากให้โตไวๆสวยไวๆนะคะ อย่าลืมเอาเทคนิคการลอกกาบใบไปใช้กันนะคะ นี่ก็คือหอมแบ่งเลยช่วงหน้าฝนของน้องก้อยนะคะ และน้องก้อยก็จะปลูกบนเข่งเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเข่งระบายน้ำได้ดีระบายอากาศได้ดีนะคะทำให้รากเขาหากินได้ดีค่ะ รากเขาจะได้ไม่ต้องอุ้มน้ำนั่นเองนะคะพี่ๆยิ่งเป็นหน้าฝนแบบนี้ด้วยนะคะ ใครที่ปลูกบนดินก็จะเจอปัญหานะคะ เจอปัญหาที่ ทำให้หอมของเรารากของหอมเนี่ยอมน้ำนะคะเขาก็จะไม่โตจะเหลืองๆแล้วก็จะตายนะคะ คือน้องก้อยอะเคยปลูกมาไงน้องก้อยก็เลยรู้ว่า ถ้าปลูกในที่ที่น้ำท่วมนะคะ น้ำแบบขังนะคะ ยังไงน้องก็ไม่รอดเนาะแต่พอปลูกบนเข่งแบบนี้นะคะ ต่อให้ฝนตกหนักแค่ไหนน้ำฝนก็จะสามารถระบายออกตามข้างๆรูได้ ซึ่งจะไม่เป็นปัญหาจะไม่เน่านะคะ เนี่ยพี่ๆก็ลองดูว่าเน่าไหมนะคะ อันนี้คือหอมน้องก้อยนะคะ ถ้าใครที่มีเวลานะคะ ก็สามารถเติมปุ๋ยขี้วัวลงไปบนนี้ได้นะคะเติมฝุ่นขี้วัวแห้งนะคะโรยไปช่วยบำรุงเขาได้นะคะ แต่ของน้องก้อยน้องก้อยจะไม่ได้ใส่นะคะ แต่ก็แล้วตะกร้าเนี้ยจะเป็นตะกร้าที่ปลูกหอมไปแล้วรอบนึงนะคะ นี่คือรอบที่สองของน้องนะ แต่น้องก้อยไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเลยนะคะ เขาก็ยังโตสวยอยู่นะคะ พี่ๆเห็นไหม นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแปลงนะคะ น่าจะอีกประมาณเดือนกว่าๆนะคะ พร้อมขายนะ ใครที่แบบว่ารอก็ รอแปลงนี้นะ เดี๋ยววันนี้น้องก้อยขอตัวลาไปกับผักตะกร้านะคะ มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ นี่เห็นไหมใครที่สนใจเข่งก็สามารถทักมาสั่งซื้อได้ ใครที่อยากได้เข่งปลูกผักนะคะ ตอนนี้น้องก้อยก็มีจำหน่ายแล้วนะคะ แพ็ค7ใบ159 บาทจะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แต่นะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ เพราะว่าน้องก้อยนะคะ จะมาให้ไอเดียจะมาให้ความรู้เรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ